ในรูปนี้ก็จะเป็นเรื่องของของ flow นะครับ flow ของเอ่อทาง hedge fund นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีการเข้าไปรับ นะครับ daily flow นะครับ prime broker เวลาพวก hedge fund ก็จะเรียกว่า prime broker นะครับก็ มีการ flow เข้าไปช้อนพูดง่ายๆนะครับสวนนะนะครับเข้าไป สูงที่สุดนะเป็น daily flow ในรอบ สองปีที่ผ่านมานะครับเป็นวันหนึ่งที่สูงต้นๆเลยแหละนะครับฉะนั้นก็น่าสนใจว่าว่าว่าทาง hedge fund ทั้งหลายเนี่ยเขาเห็นอะไรนะครับก็อาจจะเห็นตรงกับที่ stat ของ Goldman Sachs ที่คุณปั๊บเล่าก็ได้นะครับซึ่งถามว่าตอนนี้ก็ลงมาจาก peak เนี่ยนะครับก็มาประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่ผ่านมาลงระดับนี้แหละลงมาแล้วมันมา trigger อะไรไหมนะครับก็ต้องยอมบอกว่าในเชิงของ technical สมมุติว่าถ้าใครเล่น technical นะครับดูตามสัญญาณคลาสสิกแบบ อาร์ เอส ไอ สามสิบนะครับก็ลงมาแตะในจุดนั้นพอดีนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเมื่อวานก็มีเด้งใช่ไหมครับดังนั้นก็ มุมมองก็แล้วแต่ผมว่าการที่ hedge fund เข้าไปซื้อก็ hedge fund ก็เล่นเร็วอยู่แล้วนะครับก็มันก็มีสองอย่างเล่นเด้งบ้างหรือมองว่าตัวเลข หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ recession จริงๆอันนี้ก็แล้วแต่ strategy แล้วแต่มุมมองแล้วก็ สุดแท้คาดเดาเรื่องนั้นไม่ได้นะครับแต่คราวนี้เรามาดู stat ที่เป็น stat พื้นฐานพื้นฐานที่ที่น่าสนใจอันหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น stat ที่มาจากทางเป็น independent research นะครับชื่อ แอล พี แอล เนี่ยนะครับที่เขาชอบทำ stat ดีๆเจ้าหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามาให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลเนี้ยคือผลตอบแทนนะครับ ของแต่ละช่วงเวลาต่างๆนะเขาเรียกว่า rolling return นะสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนะครับในแต่ละสีนะครับ ว่าเราถือสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนะครับของ หุ้นสหรัฐนะครับคราวนี้ด้านขวาสุดเนี่ยนะครับเป็นการเรียกว่าตัวเรียกว่าทุกสุ่มทุกช่วงเวลาเข้าไปนะครับสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีก็ต้องยอมรับว่าหุ้นอเมริกายาวๆเป็นขาขึ้นที่ดีเนาะนะครับคราวนี้เขาจะลองมาดูเฉพาะช่วงที่เขา condition เขาตัดดูเฉพาะว่าถ้าสุ่มอย่างที่ว่าแต่ว่าไม่ได้เข้าไม่ได้ว่าไม่ได้ปาสุ่มเข้าด่านะครับไม่ได้ปาสุ่มเข้าตลาดไปตลอดแต่ว่าไปลงเฉพาะเมื่อตลาดมี สามเปอร์เซ็นต์ drawdown นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ drawdown ผลจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง เราก็เห็นมันก็ตรงไปตรงมา common sense ไม่มีอะไรนะครับว่าถ้าไปลงในช่วงที่ตลาดเริ่มย่อนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ drawdown หรือย่อลึกขึ้นไปหน่อย หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรอบนี้ถ้าย่อมาจาก high คือ แปด นะครับประมาณ ก็ จะเห็นว่า return หลังจากนั้นเนี่ยสามเดือนหกเดือนนะครับหนึ่งปีเนี่ย มันจะ ดีนะครับเพราะว่าดียังไงดีกว่าเรียกว่า การสุ่มเข้าไปโดยไม่ได้ดู timing นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับ common sense ไม่มีอะไรครับว่าถ้าในตลาด อันนี้ผมว่าใช้ได้กับตลาดสหรัฐด้วยเนาะที่ระยะยาวเนี่ยเศรษฐกิจเขาค่อนข้างแข็งแกร่งมีนวัตกรรมมากมายนะครับ ระยะยาวเขาเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างดี กลยุทธ์ลักษณะ buy on dip นะครับคือลงมาซื้อนะครับ ก็เป็นตลาดที่โดยค่าเฉลี่ยนะนะครับ buy on dip ด้วย stat ตัวนี้นะครับ เรียกว่าใช้ได้ผลนะครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูอีกภาพหนึ่งนะฮะคือภาพนี้ครับ เขาไปรวบรวมข้อมูลกันมาว่าในแต่ละปีนะครับตลาดหุ้นสหรัฐ S แอนด์ พี ห้าร้อย มีโอกาสปรับตัวลงมามากน้อยจำนวนครั้งแค่ไหนนะครับย้อนกลับไปข้อมูลเก็บตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เลยครับหรือว่าเกือบๆจะร้อยปีเลยทีเดียวนะครับพบว่าตลอดเกือบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาครับมีโอกาสที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะปรับตัวลงมาก็แบ่งเป็นประมาณ ห้า scenario นะครับหนึ่งก็คือ dip นะปรับตัวเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสเกิดขึ้นแต่ละปีเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ครั้ง pullback นะครับหรือว่าโอกาสที่ตลาดจะปรับตัวเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ pullback เนี่ยปีหนึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ สามจุดสี่ ครั้ง แล้วก็ correction ครับปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอกาสเกิดขึ้นประมาณปีละหนึ่งครั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งนะครับแล้วก็ severe correction เนี่ยก็คือปรับลงมาแรงเกินกว่า สิบห้า นะครับแต่ไม่ถึง ยี่สิบ ครับมีโอกาสปีนึงเกิดขึ้นประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า ครั้งนะครับแล้วก็ที่เป็น bear market เลยก็คือปรับตัวลงมาจากจุดสูงสุดเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีนึงโอกาสเกิดขึ้นก็ถือว่าน้อยที่สุดเลยฮะประมาณ ศูนย์จุดสาม ครั้งเท่านั้นเองครับพี่หยงถ้าไปดูมุมมองของ Goldman Sachs เนี่ยก็บอกว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์
อืม
pullback ตลาดปรับตัวลงมาเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านักลงทุนครับเข้าไปซื้อในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะทำผลกำไรทำผลตอบแทนได้นะครับโดยโอกาสที่จะบวกเนี่ยเขาบอกมีโอกาสประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับที่หลังจากนั้นนะครับดัชนีจะพลิกกลับขึ้นมาเป็นบวกแล้วก็โอกาสนะครับถ้าเกิดว่าติดลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเห็นโอกาสในการเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในสมมติฐานที่ตลาดหุ้นสหรัฐเป็นขาขึ้นครั้งใหญ่การปรับตัวลงมา สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่าดัชนียังไม่สูญเสียแนวโน้มทิศทางที่เป็นขาขึ้นก็มีโอกาสที่นักลงทุนจะสามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้หรือว่าลดการขาดทุนได้จากการปรับตัวลงมาแรงในแต่ละรอบครับ
อืม รูปนี้อีกรูปนี้ก็ดีก็ผมว่ามันเป็นตัวเตือนว่า เอ่อ การเห็น correction แบบระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเจอกันได้ทุกปีนะครับ เจอกันได้ทุกปี แล้วก็เจอดีไม่ดีเจอได้ปีละมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยซ้ำ ฉะนั้นก็ เอ่อ ถ้าลงทุนในหุ้นเนาะก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงแล้วก็เข้าใจ character ของการลงทุนในหุ้น
ครับก็ผมทำโพลไว้ใน YouTube นะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูรายการ Morning Brief เข้าไปตอบคำถามกันหน่อยฮะเราถามว่าคุณผู้ชมคิดว่าหุ้นโลกเนี่ยลงจบหรือยังนะครับแล้วคุณผู้ชมกล้าช้อนหรือเปล่าก็มีสองตัวเลือกให้เลือกฮะก็คือมองว่าลงต่ออย่าเพิ่งซื้อหรือว่าลงจบแล้วซื้อได้นะครับตอนนี้คนที่เข้ามาโหวตก็ใกล้เคียงกันเลยครับประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับคุณผู้ชมคิดว่า ลงจบจบหรือยังหรือว่าซื้อได้หรือเปล่าหรือว่าซื้อไม่ได้เนี่ยยังไงลองพิมพ์เข้าหน่อยเดี๋ยวเรามาวัดมุมมองวัด sentiment ของคนที่ดูรายการ Morning Brief ของเราหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวชวนพี่หยงไปดูต่อครับว่าการปรับตัวลงมาของตลาดหุ้นสหรัฐรอบนี้ทำให้มูลค่ากลับมามีความน่าสนใจแค่ไหนครับ
ก็คราวนี้พอลงมาแล้วจาก valuation หุ้นสหรัฐที่ค่อนข้างเริ่มไปตึงเนอะนะครับใกล้ๆประมาณช่วง ยี่สิบสอง เท่าของ พี อี นะครับอันนี้ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ยี่สิบสอง เท่า พี อี นี่มันก็เป็นเกือบ สอง เอส ดี แล้วนะครับมันคือเป็นช่วงแบบช่วงโควิดช่วงบูมบูมช่วงเงินนะหลังโควิดนะนะครับตอนนี้ลงมาที่ ยี่สิบ ก็ยังไม่ถึงค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยที่ สิบแปด เท่านะครับแล้วก็ต่ำกว่า หนึ่ง เอส ดี นิดนึงนะครับตัว earning revision ของการปรับประมาณการกำไรของหุ้นสหรัฐเนี่ยจริงๆปีนี้เทรนด์เริ่มเริ่มแผ่วลงนะครับแต่ว่าเทรนด์ปีหน้านะครับของกำไรคาดการณ์ปี ยี่สิบห้า ยังเป็นลักษณะของเทรนด์ขาขึ้นนะก็ดูจากผลประกอบการที่เพิ่งประกาศมาเนอะนะครับก็ยังคิดว่าเทรนด์ตรงเรื่องของการปรับประมาณการยังน่าจะโอเคนะนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน